เอาล่ะ วันนี้นะครับเกมของเราเกมมีชื่อว่าทายคำด้วยท่าทางนะครับ
ครับผม
อ่า
ทายคำด้วยท่าทางนะครับ
ได้ครับพร้อมครับผม
แบมใช้เสียงช่วยได้แต่ห้ามออกมาเป็นคำเด็ดขาด
ครับ
อย่างเช่น เสียงร้องของไก่จิบจิบจิบห้ามจิบเด็ดขาด
อ่า อ๋อ
ต้องแบบอิบอิบอะไรก็ว่าไป
อ๋อห้ามตรงห้ามตรงตรง
ห้ามออกเป็นคำ ห้ามออกเป็นคำ
ผมจะไม่ใช้เสียงเลยครับผม
อ่า
ห้ามออกเป็นคำนะครับมีเวลาให้90วินาทีต่อ1ข้อนะครับเอ้ยไม่ใช่90วินาทีต่อการเล่น
ครับ 90 วิต่อหนึ่งข้อเหรอครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น90วินาทีต่อการเล่นนะครับใน1คนนะครับ
ครับ
ครับ
แสดงท่าทางได้เสียงสื่อคำนั้นได้ให้อีกฝั่งทายโดยจะมีโจทย์ให้แต่คนที่จะเลือกโจทย์ก่อนคือคนที่เป่ายิ่งฉุบชนะ
อืมโอเค
พร้อมนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวนะ
พอเป่าผ่านกล้องกันเลยใช่ไหมครับ
ผมว่าแบมน่าจะออก แบมน่าจะออกกระดาษ
เรามาดูกันมาดูกันมาดูกัน
ไปครับ
พร้อมนะครับเตรียมตัวยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
มาดูกัน
อ่าเสมอเสมอเสมอ
อ่
เสมอ
อยู่
าค้อนเหมือนกันค้อนเหมือนกันเลย
เสมอโอเคเอามือลงเอามือลงเอามือลง
โอเค
เนี่ยเกิดปีเดียวกันได้ยังออกเหมือนกันอีก
ผู้ชายต้องออกค้อนก่อนนะครับแบบเข้มแข็ง
<laughs>
เกิดปีเดียวออกเหมือนกันอีกพร้อมนะครับ
โอเค
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอาเหมือน
โอ้ what the
กันดิ
ได้เล่นไหมเนี่ย
สุดท้ายนะสุดท้ายนะ
สุดท้ายมา
ถ้าออกเหมือนกันอีกไม่ต้องเล่นแล้วนะครับเกมพร้อมนะครับ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้
เดี๋ยว ตอนแรกมันไม่ยากขนาดนี้เนี่ย
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มา
เป็นแฟ
มือนี้ดีกว่าครับผมมา
นขำเป็นแฟนขำพร้อมนะครับสุดท้ายรบกวนเธอช่วยออกไม่เหมือนกันหน่อย
ครับ
จะเล่นเกมแล้วเนี่ยพร้อมนะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยพวกคุณ
มัน
อะไรเนี่ยดึงเวลาเหรอ
ตอนนี้ผมจะออกกระดาษ
อ่ะคุณออกกระดาษ
จะออกกระดาษ
แบมไบรท์จะออกกระดาษครับ
ผมจะออกกรรไกรนะครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าใครโกหก เตรียมตัว ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้ไม่โกหกเลย
เนี่ยแบมเป็นคนโกหก
คือ
ผมไม่ซับซ้อนครับ
แบมคุณเป็นคนไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ซับซ้อนจริงๆนะครับเนี่ยโอเคโอเคโอเค
โอเคเมื่อกี้ใครชนะครับเอาลืมเลยโอเค
ผมชนะผมชนะครับผม
ไบรท์ชนะครับผม
โอเคครับ
ไบรท์เป็นฝ่ายชนะไบรท์จะมีสิทธิ์เลือกก่อน
ครับ
โอเค
มี2หมวดนะครับมี2
yeah
ครับ
หมวด
ครับ
ก็คือมีคำใบ้หมวดกีฬา
อืม
และก็มีคำใบ้หมวดของสัตว์โลก
ครับโอเค
นะครับ ไบรท์เลือกก่อน
ผมเลือกหมวดที่ผมจะใบ้ให้แบมโอเคครับ
ถูกต้องครับ
เอาเป็น สัตว์แล้วกันครับ
โอเคเป็นหมวดสัตว์โลกนะครับเป็นหมวดสัตว์โลก
สัตว์แล้วกัน ได้ครับได้ครับ
ได้เลยครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นแบมจะเป็นคนทายนะครับ
พร้อม
แบมจะเป็นคนทายไบรท์จะเป็นคนใบ้
ได้ครับ
โอเค
ทายถูกเท่าไหร่แบมได้คะแนนเท่านั้นนะครับ
ได้เลยครับ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วมีเวลาให้90วินาที
โอเคครับ
3 2 1เริ่ม
อ่ะ
มีขี้ปลาฉลามครับ
ปลาฉลามครับปลาฉลามครับ
ถูกครับถูกครับไปครับคำต่อไปครับ
เอ้ย easy
คำต่อไปครับ
บู
หมูถูกต้องครับคำต่อไปครับ
โอ้ เออ
ครับผม
2แล้ว
เพนกวินครับ
อ่า
3ครับถูกต้องครับคำต่อไปครับ
เออ
กระต่ายครับผม
อ่างั้น
ถูกต้องโอ้โห
โอ้ง่ายมากเลย
คำต่อไปครับ
กอริลลาครับผม
อ่า <laughs> ถูก
คำต่อไปครับ
อ่า หัวยากอันนี้แบบ ยังไงดีเออ
อันนี้
มี ตรงนี้อย่างนี้
สลาแมนเดอร์
อ่าไม่ไม่เนี่ยนะ
สลาแมนเดอร์งูเห่า
no
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สลา
ไม่ใช่
ไดโนเสาร์แล้วครับผม
ข้ามได้ไหมครับข้ามได้ไหม
ข้าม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 
ข้ามโอเค
อ๋อโอเค
ฮะ แคนการู
อ่าแคนการูแคนการูใช่ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับคำต่อไปครับ
จิงโจ้ครับ เออ อันนี้คืออะไร
คอยาว
คอสูงยีราฟครับผม
ยีราฟถูกต้องถูกต้องครับ
ยีราฟ
<laughs> โอเคโอเค
คำต่อไปครับ
เออ
อันนี้นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่
อะไร อะไร
เออ อะไรครับไก่เหรอครับผม
อะไรครับ 20 วิ 20วิ20
เป็นเป็นเป็น
อ๋อช้าง
วิ
อ่า
ช้างครับผม
ช้างสุดท้ายสุดท้ายคำสุดท้าย
โอเคโอเค เออลิงครับผม
อ่าลิงลิงโอ้ได้เยอะอะ
โอเค
กลับมากลับมากลับมาได้ไหมยังทันไหมกลับมา
อีกอันหนึ่งอะไรนะ
มีคำไหนกลับมาคำไหนที่ไม่ได้เมื่อกี้
โอ้
คำไหนนะ
โอ้ยากอะอันเนี้ย
อ๋ออันเนี้ยสุดท้ายเนี่ย
อันนี้มันคืออะไร งูเห่าเหรอครับผมงูเห่า
หมดเวลาหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
มันคืออะไรเหรอครับ
มันไม่ยากแต่มันใบ
แบมดูอีกทีหนึ่งนะช้าๆขออีกทีหนึ่งช้า
โอเค มันจะ
ๆมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะมีแผงคอครับแล้วก็
เป็นอย่างนี้ มันคืออะไรอะครับ
สิงโตครับสิงโตสิงโตมันคือสิงโต
สิงโต
สิงโตอ่ะ
แต่ว่า แผงคอ
สิงโต
สิงโตอ่ะโอ
ไป
นะครับ
เคโอเคมีตรงคอ
ไปงูเห่า
ไม่ แบมอาจจะคิดว่าแผ่แม่เบี้ย
อ่า
แผ่แม่เบี้ย
ใช่ครับผมนึกว่าแบบเป็นสลาแมนเดอร์หรือว่าแบบ
advance ออกไปอีก
advance ไป
เป็นงูเห่าครับผม
advance advance advance
ใช่ใช่เขาดูนี่เยอะ Discovery เขาดู Discovery เยอะ
โอเคได้ครับ <laughs> Discovery
<laughs> โอเคแบมได้ไป9คำ9คะแนน
เยอะยากนะเนี่ย
คืออย่างนี้ไบรท์พี่เตือนก่อนนะครับ
ครับ
คือแบมอ่ะเขาใบ้มันจะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ
โอ้ยเหรอครับ
ด้วยท่าทางของเขาจะดูยากมากๆผมอยากให้คุณตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ
อย่าเพิ่งขู่
แบมจะได้เป็นหมวด
แป๊บนึงนะพี่มันมีคำศัพท์ที่ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแป๊บนึงนะครับ
อะไรนะ โอเคเดี๋ยว
<laughs>
แบบ
อ๋อโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว get แล้วครับผมมา
โอเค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  แบมจะใบ้ในหมวดของกีฬา
ครับ
อืมครับ
กีฬานี่ผมว่าไบรท์น่าจะอ่านเกมออก
พร้อมมาก
ครับครับ
ไบรท์น่าจะรู้นะครับถ้าเป็นหมวดของกีฬาแล้วในเมื่อ BamBam กันพิมุกพร้อมแล้วไบรท์วชิรวิทย์พร้อมแล้วเช่นเดียวกัน
พร้อมครับ
3 2 1 เริ่ม
เทควันโดเทควันโด
เทควันโดถูกต้องครับเทควันโดถูกต้องครับคำต่อไปคำต่อไป
ใช่ไหมด้านซ้าย อ่า กอล์ฟ
อ่ะกอล์ฟถูกต้องครับคำต่อไปคำต่อไป
เปตองเหรอครับ
เปตองถูกต้องครับเปตองคำต่อไปคำต่อไป
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะตกปลา อ๋อแบดมินตันแบดมินตันอ๋อแบดมินตัน
แบดมินตันถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> ตกปลา
เนี่ยเสริมแต่แรกก็รู้แล้วเนี่ย
ยิงธนูครับยิงธนูยิงธนูครับ
ยิงธนูถูกต้องครับคำต่อไป
มวย มวยไทยไหมครับ
มวยไทยถูกต้องครับมวยไทยถูกต้องคำต่อไป
มวยไทยใช่ไหม อ่า บาสครับบาสเกตบอล
บาสถูกต้องคำต่อไปคำต่อไป
โอ้ยอะไรอะเทนนิสใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลแต่ว่าไม่จบมันมีวอลเลย์บอลอะไรมันเป็นวอลอะไรนะ
วอลเลย์บอลครับ วอลเลย์บอลชายหาด ชายหาดนะครับ
โอ้ยแรงมากเลยมันก็บอก
<laughs>
คำต่อไปคำต่อไป
ตกปลาครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ตกปลาตกปลา
คำต่อไปสุดท้ายสุดท้าย10 9 8 7อะไรนะ
วิ่งผลัดครับวิ่งผลัด วิ่งผลัด
วิ่งผลัดถูกต้องครับผมโอ้โห